สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดู เจ้า Yamaha Tzr นะครับ นี่ต้องบอกว่าสุดติ่งจริงๆฮะ คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นี่สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ วิ่ง ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ จะทาง เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับ ครับกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Tzr คันนี้ เอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี64นะภาษีขาดปีเดียว สีน้ำเงินตรงเล่มนะครับ รถเจ้าของมือเดียวเลย สภาพ แบบนี้ต้องบอกว่าสภาพเดิมจ๋าเลยนะ แบบเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ผ่านการทำสีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสภาพดีมากๆนะครับ เครื่องนี่ ผ่านการโอเวอร์ฮอลหมดแล้วฮะ ก็คือผ่าใหม่ยกเครื่องนะครับ ตอนที่ได้มาก็คือเครื่องมันดีแหละ แต่ว่าคนทำเขาไปขี่แล้วมันไม่สุดนะฮะ เพราะว่าวิ่งอยู่180แล้วมันพึกๆกักๆมันสะดุดนะครับ แกก็เลย ผ่าทำใหม่นะครับ แล้วก็ modify นิดหน่อยนะครับ เห็นสภาพแบบนี้ นะครับ แต่วิ่ง <laughs> วิ่งไม่ธรรมดานะฮะ เนี่ยสำนัก คันนี้มาจากที่ Jerry Racing Shop นะครับ อยู่ลาดพร้าวนะครับ เคยซื้อรถกับพี่เขามาคันนึงละเป็น VR สีแดงนะครับ ก็คือ รถที่ได้จากพี่เขามาก็คือเครื่องนี่คือแบบจบๆเลยนะ ปกติผมจะไม่ค่อยบอกว่ารถ2จังหวะเครื่องมันจะจบนะ แต่ว่าที่ได้จากพี่เขาเคยได้มาแล้วนะคันหนึ่ง นะครับ ก็คือเครื่องเขาทำมาดีมากเลยนะครับ อะไหล่ภายในเครื่องนี่พวกซีลพวกลูกปืนนี่คือแท้หมดนะครับ แล้วก็มีการปรับจูนมาที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็คือปลายท่อเนี่ยฮะก็คือการเผาไหม้เนี่ยสมบูรณ์มากเลยนะแทบจะไม่มีเยิ้มเลยนะฮะก็คือเผาไหม้ออกมาเป็นแบบเขม่าเลยนะครับ คือปรับจูนมาได้ดีนะครับและที่สำคัญ แช่ได้เลยนะฮะแช่ได้เลยไม่ต้องกลัวลูกติดนะฮะพี่เขาบอกแช่ได้เลยนะครับ ตัวอย่างก็เหมือนคลิปต้นวิดีโอนะฮะก็คือโอ้เสียงแบบสุดยอดนะเสียงกังวานมากนะครับ Tzr ที่เขาบอกว่า เอกลักษณ์ก็คือวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะก็คือแบบผ่านไปแล้วยังได้ยินเสียง กังวานมากเลยนะ อันนี้สภาพเดิมๆครับ ชุดสีนี่เป็นสีเดิมโรงงาน ก็คือสีเดิมโรงงานหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีโครงชุดสีแล้วก็พวกล้อพวก จุดต่างๆ ก็คือเดิมโรงงานเลยนะครับ เนี่ย ถังน้ำมันนะครับไม่ผ่านการทำสีสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบก็จะมีริ้วรอยนะครับ ความสวยความงามผมให้ไปสัก 60-70% ที่สำคัญก็คือถังข้างในนะฮะ ถังข้างในใสมากๆเลยนะครับใสกิ๊กเลย นะครับมันแบบว่าไม่มีผดผื่นเลย นะครับก็คือปกติใสอย่างน้อยมันก็ต้องมีผดผื่นนะแต่ว่าอันนี้แบบใสอย่างกับถังเบิกใหม่เลยนะ <laughs> แผงคอเดิมนะแผงคอเดิมแฮนด์เดิมนะครับ กุญแจ2ดอกตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะนี่กุญแจ2ดอกนะใช้อยู่ดอกเดียวฮะอีกดอกนึงยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ก็คือขันได้3จุดเลยนะครับหน้าไมค์ใช้ได้หมดเลยนะครับ วาล์วสายสีเหลืองนะตรงรุ่นจิ๊ดจ๊าดนะฮะคือวาล์วเปิดปิดเร็วมากเลยคือแบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ เนี่ยความเร็วหน้าไมค์ความร้อนขึ้นนะฮะ นี่ฮะแล้วเปิดเซฟกุญแจแล้วเนี่ยความร้อนกระดิกมานิดนึง ประกับเปลี่ยนเป็นทดรอบแล้วนะเครื่องมีหมกมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นทดรอบนะมันจะบิดได้อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยสุดละทดรอบแล้วก็มีสายคันเร่งนะครับเพื่อว่ามันจะได้บิดได้ทันใจอันนี้ปิดเปิดไฟนะครับกดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะเนี่ยให้ดูกดดูน้ำมัน นี่นะก็คือต่อไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนปั๊มบนมาใหม่ นะครับ ล้อเดิมนะครับหน้า16หลัง18นะครับ ยางหลังเป็นของ IRC นะครับใหม่ๆเลยยางหน้า ก็ IRC นะดอกใหม่ๆเลย นะฮะ ภาษี64ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะเป็นป้ายยาวแบบเก่าเลยนะฮะ ป้ายถังพักน้ำถังสองทีอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับโซ่เป็นโซ่เล็กแล้วนะฮะ โซ่อะไรนี่ ERZ นะครับ415โซ่เล็กสีทองจากเจแปนเลยนะก็คือเอาอยู่นะฮะ เอาอยู่ คาบูเดิมใส่หม้อกรองนะหม้อกรองก็มีเจาะฝานะเพื่อที่จะดูดอากาศได้เข้าได้เร็วนะครับที่เห็นน้อยนี่ฮะ สายระบายนะครับอยู่ครบทุกเส้นเลยนะก็คือสภาพมันเดิมมากนะครับ โช้คหลังเปลี่ยนมาแล้วนะครับ โช้คหลังเปลี่ยนมาแล้ว นี่ฮะมีปาดตรงฝาปิดวาล์วนะจะได้เห็นวาล์วทำงานนะครับ สายไม้อะไรอยู่ครบเลยนะครับ ซีลโช้คหน้าเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะฮะซับดีมากครับช่วงล่างเอาอยู่นะความเร็ว200บวกนี้เอาอยู่นะ ระบบไฟนะแต่ดังนะ นี่นะ เนี่ยไฟเลี้ยวติดครบไฟเบรกติดทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะฮะ นี่นะ มีไฟแฟลชอยู่ใต้ท้องด้วยนะ เนี่ย ไฟแฟลชแบบยุค 90 เลยนะ ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายฮะทีเดียวติดนะ ไฟผ่าหมากก็ติดนะ ไฟผ่าหมากหน้าใหม่นะปิดเปิดไฟก็ตรงนี้นะครับ ไฟสูงนะ คือติดครบหมดเลยนะครับ นี่นะ มีไฟตรงบังโคลนด้วยนะเป็นไฟเบรกนะครับ นี่ก็ไฟแฟลชเนี่ยฮะ ตอนกลางคืนนะมันจะชัด ก็คือเครื่องเก็บมาใหม่หมดแล้วนะครับเครื่องเงียบๆแน่นๆเลยนะครับเอาไปหวดได้เลยนะครับ เปิดก๊อกน้ำมันก่อนนะฮะ เอาไปจวดได้เลยนะครับ โอ้เสียงดังมากเลย โอเคนะครับ ติดมือแน่นอนนะครับหน้าไมล์นี่นะ200บวกแน่นอนครับ เห็นสภาพเดิมๆอย่างนี้แต่วิ่งกระจายนะครับ มาฟังราคานะครับ อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบภาษี64คันนี้ภาษี64เอาไปต่อได้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่า สภาพรถจบๆเลยนะครับเอาไปใช้งานเอาไปหวดได้เลยนะครับสภาพเดิมๆขี่ไม่อายใครแน่นอนฮะขี่ แบบนี้นะครับขี่แบบ วิ่งสวนแบบรถซิ่งเนี่ยโอ้ยสบายนะ <laughs> เห็นรถซิ่งเห็นคันนี้เดิมๆทำมาเล่นไม่ได้นะเจอคันนี้สวนไปร้องเลยนะ <laughs> วิ่งดีครับคันนี้วิ่งดีนะครับลูกค้าที่สนใจอาจจะไม่ใช่เป็นรถที่แบบบิ้วสวยเนียนแบบเลี่ยมๆนะฮะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นแนวเดิมๆแล้วก็หมกเป็นไส้ในนะครับก็คือเครื่องเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ภาษี64ก็คือที่ถังที่สำคัญคือถังน้ำมันมันใสมากนะครับมันหายากมากเลยนะยามาฮ่าที่ถังน้ำมันจะใสนะเพราะว่ามันไม่มีให้เบิกแล้วนะ สภาพมันก็โอ้ยแต่ละคันจะรั่วก็ส่วนใหญ่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Tzr 32,000 บาทนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี64นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับเบอร์ 0634255989 Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลย ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ ระยะทางนะครับมีถูกมีแพงนะครับ โอเครีวิวประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทรงเดิมๆนะครับสวยมากเลย โอเค